หนูว่าเพิ่งถึงเมื่อกี้เหมือนกัน
โอ๊ย ขอบคุณค่ะ Hello นี่ฮาว 안녕 ฮาเซ
ต่างหูหนูสวยไหม
ไฮ Hola ไม่เหนื่อยค่ะทุกคน
อ่ะฉันลืมว่าฉันใส่หูฟังฉันจะเอาหน้าเข้าไปกัน <laughs> อะไรนะ
พี่ตอมต่างหูหนูสวยไหม
อะไรถึงนิสัยนี้
ทำไมใครให้มา
ฮะ
ใช่
ใครให้มา
Hello
ไม่มี
เอา
ไม่เคยเชื่อ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาหาพวกเราในวันนี้ แล้วก็
ใช่ค่ะ
พวกหนูมาไลฟ์เพราะว่าเผื่อใครที่ไม่ได้มาวันนี้ จะได้เห็นพวกหนู
ได้ มาพูดคุยกับทุกคนนะคะ
เออ สวัสดีครับ Hi, today we go to the event.
Yes.
Yes, and thank you for coming ครับ
And if you didn't come, I will live you together to talking to you guys.
แย่ เดี๋ยวน้องปิ่นเดี๋ยวนี้พูดภาษาอังกฤษเก่งมาก
Yes, you are
ปะหมี่ภูมิใจสุด
Google Translate นะ
เพราะหนูมีหมอมีสอนไง
เอ้
ๆเออ
ย yeah คิมไทยอน is here ครับ Hi 안녕하세요
ริลลี่
โอ้ขอบคุณค่ะ
อันนี้안녕하세요
เหนื่อยไหมคะไม่เหนื่อยค่ะ
แต่พอตัวจริงคือไม่
มีความสุขมากเลยวันนี้ได้เจอทุกๆคนนะคะรวมถึงคนที่ไม่ได้มาด้วยนะ
ดีใช่พวกหนูดีใจมากที่ได้เจอทุกคนแล้วก็ หวังว่า ทุกคนจะดีใจที่ได้เจอพวกหนู
ใช่หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขกลับไปนะคะแล้วก็รวมถึงคนที่ไม่ได้มาด้วยวันนี้เราก็มาไลฟ์พูดคุยกัน
ใช่
เนี่ยแล้วก็มีอัญเชิญบุคคลที่ไม่ได้มาเหมือนทุกคนด้วยนะคะ นั่นคือพี่ตอง
อืมต้องเดี๋ยวต้อง ต้องต้องเชิญบัวด้วยค่ะ บัวไลฟ์เร็ว
เออใช่เพราะบัวไม่ได้มาแต่พรุ่งนี้เราแข่งนะ
น้องน่าจะแบบซ้อมอยู่ไหมพรุ่งนี้น้องแข่ง Hi from Singapore. Hi Singapore.
ลูกแก้วไม่ได้ไลฟ์อยู่นะคะตอนนี้
น้องอาจจะยังไม่ถึงบ้านหรือเปล่า
แต่น้องเสียงน่าจะบอกไหวแล้วอ่ะ
คำบังวะ
ไม่กล้าลงคลิปนี้ปิ่นเลยเขาลงมาเป็นสวายวาย
เสียง
โอ้ยไม่ได้ไป
เสียงฉันก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ไม่เป็นไรนะคน